บทที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่งสาม ร่างแยกของจักรพรรดิปราชญ์ทั้งหก สำหรับตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ถึง สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งสอง ขอข้ามไปก่อนนะครับแต่อ่านต่อได้ไม่งงแน่นอน ผ่านไปหลายชั่วยามหลังจากที่เหล่าสหายทั้งสิบได้เข้าไปยังประตูของบริวารแห่งเทพแต่ก็มีเพียงเซี่ยวหอยู่ที่กลับออกมาในตอนนี้เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงกับผู้กลับชาติมาเกิดทั้งหก ร่างกายของทั้งคนส่องแสงประกายขึ้นมา เนี่ยลี่ที่นั่งบ่มเพาะพลังอยู่ลืมตาขึ้นมาด้วยความประหลาดใจยิ่งนัก เขาสงสัยมากว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ร่างแยกของจักรพรรดิปราชญ์นั้นเข้าไปในร่างของทั้งหกคน และผสานกันเป็นหนึ่งเดียวและในห้วงขอบเขตวิญญาณของทั้งหกคนก็มีร่างของพวกเขาปรากฏขึ้นมาสองร่าง ร่างหนึ่งคือดวงจิตของเขาเองและอีกร่างหนึ่งคือร่างแยกของจักรพรรดิปราชญ์ที่มีหน้าตาไม่ผิดเพี้ยนไปจากพวกเขาเลยแม้แต่น้อย ไม่เพียงแค่รูปร่างหน้าตาทั้งอาวุธหรือแม้แต่ระดับพลังก็เช่นกันนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาจึงไม่เพิ่มระดับพลังให้สูงขึ้นไปมากกว่านี้เพราะยิ่งพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นมากเท่าใดร่างแยกของบริวารแห่งเทพก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นไปเท่านั้น หากพวกเขาสามารถเอาชนะร่างแยกเหล่านี้ได้ก็จะสามารถผนึกพวกมันเอาไว้ได้แต่การที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีสติปัญญาและพลังทุกอย่างเหมือนกันหมดนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเพราะร่างแยกทั้งหกนั้นไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดแม้แต่น้อยนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาจะต้องใช้กระดูกมนตรา ทางด้านนอกเนี่ยลี่นั้นไม่ทราบเลยว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นนอกจากการที่ได้เห็นร่างของทั้งหกคนเปล่งแสงขึ้นมาเท่านั้นเซี่ยวหอยู่เองก็ลืมตามองทั้งหกคนเช่นเดียวกันแต่นางก็ไม่คิดที่จะบอกอะไรแก่เนี่ยลี่ ในห้วงขอบเขตวิญญาณพวกเขาทั้งหกไม่คิดที่จะต่อสู้กับร่างแยกของจักรพรรดิปราชญ์ที่พวกเขาทำนั้นมีเพียงการหลบหลีกไม่เอาตัวเข้าไปต่อสู้และพวกเขารวบรวมสมาธิเอาไว้ที่ด้านนอกมากกว่าในห้วงขอบเขตวิญญาณเสียอีก เดิมทีร่างของพวกเขาทั้งหกนั้นมีเพียงการนั่งสมาธิอย่างสงบเท่านั้นแต่ในตอนนี้แขนของพวกเขาเริ่มมีการเคลื่อนไหวราวกับเป็นการร่ายรำเพลงยุทธหรือไม่ก็เป็นการวาดลวดลายอาคมขึ้นมากลางอากาศ หลังจากนั้นไม่นานกระดูกมนตราก็ได้ปรากฏขึ้นมาในมือของทั้งหกคนทั้งหกคนจับกระดูกมนตราเอาไว้จนแน่นเนี่ยลี่เข้าใจในทันทีว่าพวกเขากำลังจะทำสิ่งใดเขาจึงตัดสินใจที่จะทำลายลวดลายอาคมที่พวกเขากำลังทำอยู่ อึกทำไมข้าถึงขยับไม่ได้เนี่ยลี่พูดขึ้นมาขณะที่ร่างกายของเขานั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ดั่งใจ นี่คือหนึ่งในเทคนิคทำนายชะตาสวรรค์สกัดจุดวิญญาณ เซี่ยวหอยู่ที่นั่งนิ่งเงียบอยู่เป็นเวลานานได้พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบเขาใช้พลังสวรรค์ในการสกัดจุดเนี่ยลี่ทำให้เนี่ยลี่ไม่ทันที่จะรู้สึกตัวแต่การใช้เทคนิคนี้นั้นต้องใช้อายุขัยของตนเองในการหยุดเนี่ยลี่เอาไว้ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่อายุขัยของเซี่ยวหอยู่ก็จะลดลงไปอย่างต่อเนื่องหากไม่ใช้วิธีนี้ด้วยระดับพลังที่ต่ำกว่าเซี่ยวหอยู่คงไม่อาจหยุดเนี่ยลี่เอาไว้ได้อย่างแน่นอน เซี่ยวหอยู่เจ้าจะทำอันใดกันข้าต้องหยุดพวกเขาพวกเขาคิดที่จะสละชีวิตเพื่อผนึกร่างแยกทั้งหกของจักรพรรดิปราชญ์เนียลี่ตะโกนบอกเซยอวอหอยู่ด้วยความร้อนใจและไม่พอใจยิ่งนัก เรื่องนั้นข้าทราบดีอยู่แล้วและพวกเขาทั้งหกก็ตั้งใจที่จะทำเช่นนั้นนี่คือพันธสัญญาที่พวกเขาทั้งหกได้ทำไว้กับเจ้าหากไม่อาจผนึกร่างแยกทั้งหกเอาไว้ได้การที่จะเอาชนะจักรพรรดิที่มีพลังในการควบคุมห้วงเวลานั้นย่อมไม่อาจเป็นไปได้เซี่ยวหอยู่ส่ายศีรษะและพูดออกไป ข้าไม่เชื่อในชีวิตที่แล้วนั้นข้าเกือบที่จะสามารถเอาชนะเขาได้โดยที่ไม่ต้องทำเช่นนี้เลยเนียลี่พูดออกไปพร้อมกับพยายามดิ้นรนแต่ก็ไม่อาจที่จะขยับตัวได้เลย นั่นคือสิ่งที่เจ้าคิดไปเองในชีวิตที่แล้วของเจ้าเหล่าผู้กลับชาติมาเกิดทั้งหกก็ได้สละชีวิตเพื่อผนึกร่างแยกของจักรพรรดิปราชญ์เอาไว้ทำให้ตอนที่เจ้าต่อสู้กับเขาในที่ใกล้จะจบศึกนั้นเจ้าจึงรู้สึกว่าจักรพรรดิปราชญ์นั้นอ่อนแรงลงไปเซี่ยวหอยู่อธิบาย ภาพการต่อสู้ในครั้งนั้นกลับเข้ามาในห้วงความคิดของเนียลี่ในตอนนั้นเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าจักรพรรดิปราชญ์นั้นอ่อนแรงลงและไม่อาจสามารถใช้พลังในการควบคุมห้วงเวลาได้ทำให้เขาเกือบที่จะสังหารจักรพรรดิปราชญ์ได้ ในตอนนี้เบื้องหน้าของเนียลี่และเซี่ยวหอยู่ต้วนเจี้ยนเป็นคนแรงที่ใช้กระดูกมนตราแทงเข้าไปที่กลางหน้าอกของตนเองแสงที่ห่อหุ้มร่างกายของเขานั้นค่อยๆเคลื่อนย้ายไปยังกระดูกมนตราคนที่สองคือเหยียนหยางและกู้หลานตามลำดับก่อนที่กู้หลานจะแทงกระดูกมนตราเข้าที่หน้าอกของตนนางได้บอกกับเนียลี่และเซี่ยวหอยู่ว่า จงบอกกู้บ่อยอว่าข้านั้นไม่ได้สละชีวิตเพื่อผู้ใดข้านั้นต้องการที่จะจบการเวียนว่ายตายเกิดที่ไร้จุดจบนี่เสียทีข้าดีใจที่ได้เกิดมาในตระกูลกู้และได้เป็นพี่สาวของเจ้าเมื่อพูดจบกู้หลานก็แทงกระดูกมนตราเข้าที่กลางอกของตน ไม่นะแล้วข้าจะไปบอกกับทุกคนได้อย่างไรกันเนียลี่ตะโกนพร้อมกับระเบิดลมปราณออกมาทำให้เซี่ยวหอยู่นั้นแทบจะสะกดเขาเอาไว้ไม่ได้ จากนั้นเทพธิดายู่หอยานก็แทงกระดูกมนตราเข้าไปที่ร่างของตนเองเช่นกันเนียลี่นั้นทำได้เพียงแค่ร้องไห้ที่ต้องเห็นทุกคนต้องเสียสละเพื่อการต่อสู้ของเขา จอมมารไม่สิเทพมายาเหตุใดเจ้าจึงยังไม่ผนึกร่างแยกของจักรพรรดิปราชญ์อีก เทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอหันไปเอ่ยถามจอมมารข้าจะเป็นผู้ผนึกคอสุดท้ายเชื่อใจได้ข้าไม่หักหลังพวกเจ้าเป็นแน่หากไม่แล้วการเอาชนะจักรพรรดิปราชญ์ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้จอมมารตอบกลับไป คือนี่คือการเวียนว่ายตายเกิดครั้งสุดท้ายของพวกเราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วเหล่าสหายของข้าเทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอพูดจบก็แทงกระดูกมนตราเข้าที่หน้าอกของตนเองทันที ลาก่อนเหล่าสหายของข้าจอมมารพูดพร้อมกับเผยรอยยิ้มที่มุมปากขณะที่แทงกระดูกมนตราเข้าที่กลางอกของตนเอง ในตอนนี้แสงที่เคยห่อหุ้มร่างกายของเขาทั้งหกล้วนถ่ายทอดไปยังกระดูกมนตราหลังจากนั้นกระดูกมนตราก็หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวโดยที่มีหินก้อนหนึ่งเป็นแกนกลางจากนั้นร่างของพวกเขาทั้งหกก็ได้สลายไป เมื่อเห็นเช่นนั้นเซี่ยวหอยู่จึงได้คลายการสกัดจุดวิญญาณที่ใช้อยู่ ในตอนนี้อายุขัยของเขานั้นเหลืออยีราวสิบปีเท่านั้น เซี่ยวหอยู่เหนื่อยหอบจนล้มลงไป เซี่ยวหอยู่เจ้าเป็นอะไรไป เดิมทีเนี่ยลี่คิดที่จะมาต่อว่าเซี่ยวหอยู่ แต่เมื่อเห็นสภาพของเซี่ยวหอยู่ จึงทำให้เขารู้สึกเป็นห่วงนางแทน การที่เจ้าต้องสูญเสียเหล่าสหายไปนั้น ข้าเข้าใจความเจ็บปวดของเจ้าดี แต่นั่นมันคือสิ่งที่ชะตาได้กำหนดเอาไว้ พวกเขาต้องเวียนว่ายตายเกิดมาหลายชาติภพโดยที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความทรงจำในอดีตชาติ นี่คือการปลดปล่อยพวกเขาจากชะตากรรมอันน่าขมขื่นนั่น สิ่งที่เจ้าต้องทำคือไม่ทำให้พวกเขาต้องผิดหวังและต้องไม่ทำให้พวกข้าต้องผิดหวังด้วย เซี่ยวหอยู่รวบรวมกำลังทั้งหมดที่มีพูดออกไป ข้าคิดไปเองว่าจะไม่ยอมให้มีผู้ใดต้องเสียสละในสงครามครั้งนี้ เป็นเพราะว่าข้านั้นโง่ดั่งที่จอมมารได้พูดเอาไว้ ในทุกสงครามล้วนต้องมีผู้ที่ต้องสละชีวิตข้าจะไม่ยอมให้คนเหล่านั้นต้องผิดหวัง เน่ลี่ตอบกลับไปด้วยความมุ่งมั่น เจ้าจงมุ่งหน้าไปหาจักรพรรดิปราชญ์เรื่องของพวกเขาทั้งหกข้าจะบอกกับทุกคนเอง โดยเฉพาะกู้บ่อยอ เซี่ยวหอยู่พูดขึ้นมากู้บ่อยอนั้นต้องสูญเสียพี่สาวไปคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำใจ นี่เป็นหน้าที่ของผู้ที่เรียนรู้เทคนิคทำนายชะตาสวรรค์ ดังนั้นนางจึงต้องรับผิดชอบหน้าที่นี้เอง ข้าเข้าใจแล้วฝากเจ้าบอกทุกคนด้วยว่าข้าจะไม่ทำให้การต่อสู้ของพวกเขาต้องสูญเปล่า เนียลี่พูดพร้อมกับทะยานขึ้นไปเบื้องบน ในตอนนี้เส้นทางสู่ตำหนักของจักรพรรดิปราชญ์ได้เปิดขึ้นแล้ว หลังจากที่เนียลี่ทะยานขึ้นไปไม่นานนัก ประตูอีกเก้าบานก็ได้เปิดออกมา พวกเอาอีกเก้าคนที่ได้ไปต่อสู้กับบริวารแห่งเทพได้กลับมากันแล้ว นั่นคือเหตุผลที่เส้นทางสู่ตำหนักของจักรพรรดิปราชญ์ได้เปิดขึ้น เซี่ยวหอยู่เจ้าเป็นเช่นใดบ้างแล้วเนี่ยลี่และคนอื่นๆนั้นหายไปที่ไหนกัน หนิงเอ๋อรีบเข้าไปประคองเซี่ยวหอยู่ที่นั่งอยู่เพียงลำพัง และมีท่าทีที่อ่อนแรงยิ่งนัก ข้าจะเล่าทุกอย่างให้พวกเจ้าฟังเอง ขอให้พวกเจ้าทุกคนมารวมกันตรงนี้ก่อน เซี่ยวหอยู่พูดออกไปขณะที่ขอให้หนิงเอ๋อปล่อยมือเพื่อที่เขาจะได้นั่งพิงกำแพงได้สะดวกขึ้น เบื้องบนนั่นคงเป็นเส้นทางสู่ตำหนักของจักรพรรดิปราชญ์เหตุใดพวกเราจึงไม่มาพูดคุยกันหลังจากที่ขึ้นไปข้างบนนั้น ตู่ซื่อพูดขึ้นมาขณะที่เงยหน้ามองไปด้านบน ด้านบนนั้นพวกเราไม่อาจที่จะขึ้นไปได้แม้ว่าจะผ่านขึ้นไปได้แต่พวกเราล้วนแต่จะเป็นตัวถ่วงของเนียลี่เท่านั้น เซี่ยวหอยู่พูดออกไปด้วยความยากลำบาก ข้าจะตอบคำถามของพวกเจ้าหลังจากที่เล่าเรื่องทุกอย่างให้พวกเจ้าฟัง เซี่ยวหอยู่พูดต่อ กู้บ่อยอพี่สาวของเจ้าที่เป็นหนึ่งในผู้กลับชาติมาเกิด นางได้สละชีวิตพร้อมกับผู้กลับชาติมาเกิดคนอื่นๆเพื่อผนึกร่างแยกของจักรพรรดิปราชยื้อเอาไว้ เซี่ยวหอยู่หันไปพูดกับกู้บ่อยอเป็นคนแรก ทำไมกันทำไมจึงต้องเป็นนางที่ต้องสละชีวิต กู้บ่อยอพูดขึ้นมาด้วยความไม่พอใจ พี่สาวของเขานั้นเคราะห์ร้ายที่ต้องถูกคนชั่ววางยาพิษตั้งแต่อายุยังน้อย นั่นก็ทำให้นางต้องทุกข์ทรมานมาหลายปี เหตุใดนางจึงต้องมาสละชีวิตตนเองเช่นนี้อีก เรื่องนี้เป็นชะตาของนางซึ่งนางก็ทราบดีและที่นางปิดบังทุกคนเอาไว้เพราะรู้ดีว่าหากทุกคนรู้ทุกคนจะต้องขัดขวางนางเป็นแน่ เซี่ยวหอยู่พูดพร้อมกับถอนหายใจ หมายความว่าต้วนเจี้ยนพี่สาวเทพธิดายู่หอยานก็สละชีวิตไปเช่นกันหรือ ลู่เพียวพูดขึ้นมาด้วยความตกใจ มันเป็นชะตาของผู้กลับชาติมาเกิดทั้งหก พวกเขาล้วนยินดีที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอันไม่รู้จบนี้เสียที กู้หลานบอกว่าดีใจที่ได้เกิดมาในตระกูลกู้และได้เป็นพี่สาวของเจ้า นี่คือคำพูดของกู้หลานที่ได้ฝากเอาไว้ เซี่ยวหอยู่พูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย ไม่ใช่ว่าเซี่ยวหอยู่จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นเพราะเทคนิคทำนายชะตาสวรรค์ทำให้นางรับรู้เรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้แล้ว ความเจ็บปวดความเศร้าใจเหล่านี้นางต้องเผชิญมาก่อนหน้าทุกคน เย่ลี่ยังฝากบอกเอาไว้อีกด้วยว่า เขาจะไม่ทำให้การเสียสละของทุกคนต้องสูญเปล่า เซี่ยวหอยู่พูดพร้อมกับมองขึ้นไปยังเบื้องบน พวกเราทำได้เพียงเฝ้ารออยู่ตรงนี้เพียงเท่านั้นหรือ เกียจืออเวียนอพูดขึ้นมาพร้อมกับร้องไห้ สงครามในครั้งนี้มีผู้ต้องสละชีวิต แต่พวกนางกลับทำได้เพียงแค่เฝ้ารอเท่านั้น ในขณะที่ทุกคนยืนเศร้าอยู่นั้นกระดูกมนตราที่ผสานกันเป็นหนึ่งเดียวก็ได้พุ่งขึ้นไปด้านบน ตามเส้นทางสู่ตำหนักของจักรพรรดิปราชญ์อย่างรวดเร็ว นั่นมันคือสิ่งใดกัน หลี่ชิงอเวียนอชี้ไปยังกระดูกมนตราที่กำลังพุ่งขึ้นไป นั่นคือกระดูกมนตราที่พวกเขาทั้งหกได้ผนึกร่างแยกของจักรพรรดิปราชญ์เอาไว้ แต่มันไม่ควรที่จะเคลื่อนไหวได้อีกแล้ว เซี่ยวหอยู่ตอบนางเองก็ไม่รู้ว่าเหตุใดมันจึงยังขยับได้อีก ถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเราควรที่จะขัดขวางไม่ให้มันขึ้นไปได้ หลงยู่อินรีบทะยานตามกระดูกมนตราไปทันที ตุมมอ ร่างของหลงยู่อินชนเข้ากับม่านพลังขณะที่กำลังจะเอื้อมมือไปหยิบกระดูกมนตรา ดูเหมือนนะว่านางจะไม่อาจผ่านเส้นทางนี้ไปได้ดั่งที่เซี่ยวหอยู่บอกไว้ จบตอน แต่งโดยนายมะพร้าว